ขายยัง
21
ไม่ทัน
เมษายน 2568 รับประทานอาหารค่ำที่ กูดเนเชอรัลโฮมสเตย์ เกาะกูด
มีที่ขอบขอบก้าง เอากันจิ๋วมาแล้ว
ปูม้าวันนี้ปูม้า
นี่พี่ตรงกับแขนเล็กๆ ตรงกับแขนมาเนี่ย
ปูม้า ถ่ายไปแล้ว
มาให้เย็นนั่งนั่งนั่งนี่
ปูม้าปูม้า
เอาข้าวอ่ะ
อืม อ้าว
แกงส้มปลาอินทรีนะฮะ
นะ
มันจะมาที่มัน
มันคืออะไร
ส้มอะไรมะละกอ
ไข่มันเหรอ
ส้มมะละกอเอ้ยสับปะรด
ไข่หอยเม่น ปลาอินทรีเหรอ
เออแกงส้มสับปะรด
ไหนมาชิมดิ
อะไร
ปลาอินทรีไง
กินเยอะเลย
มุกขอจาน
อ่ะโจ๊ก
เผ็ดเปล่า
เออเอาลอง
ปลาอินทรีหรือปลาน้ำดอกไม้
แต่เขามีมาแค่10 ตัวเหมือนเดิม
อะไรเหรอ
แล้วไหนไข่ก้าง
กูตอม คลิปนี้เป็นบ้า
นั่นแหละใส่ไปเถอะ
ไม่เป็นเศษดี อืม
อร่อยอ่ะ แกงส้มอร่อย เผ็ดนะ
เผ็ด
ข้าวกับข้าวอร่อย
อันนี้ส้มอร่อยเว้ย
อืม
นี่ตัวเมีย
อืม
คนละตัวป่ะของกูอ่ะ
กูคนละตัว
จริงๆจริงๆอร่อยทุกส้ม
ใช่
เฮ้ยสับปะรดเหรอ
สับปะรด
มันกินไม่เป็น
อร่อยอ่ะนะ
กินแกงที่มันเป็นสับปะรดอะมันแปลก
ที่นู่นตัวละ70
อืมรสชาติแล้ว
อุ่นนี่อุ่นนี่ โอ้ย เดี๋ยวตา
เอาผิด
กินหายไปเลย
เอาน้ำ
อืม นี่ ดูไข่
สิ โอ้มีกุ้งด้วยนี่หว่า
กุ้งมาตัวนี้
ฮะ เอาอะไร
กุ้ง
อุ้ยเอาหอยเม่น
เออเขาเอามาให้แล้วหอยเม่น
ไหนชิมซิ
นั่นแหละ ถ้าอยู่คนกินไม่ได้
มันไม่คาวเลยนะ
เออ
คาวนะไม่คาว
อะ
เค็มนะ
ไม่เค็ม ต้องลองแล้วนะ
มัน
นี่
นี่นับดีว่าปูเขาที่เด็ดนะ
ฝั่งเนี้ยมีหก
อันนี้หอยปัง ครบ
ครบไหม
คนละตัว
ครบไหม
อ่ะ
ครบไหม
ครบ เพราะไก่ไม่ต้อง ไก่ไม่ต้องมันไม่ครบ
นี่ของใครอะกินไปหมดแล้วล่ะ
ฮะ อะไร
คุณนี่นะเขาคุณนี่ขาดตัวนึง แม่เธอไม่กิน คุณไม่กินเหรอคุณนี่ ไม่เดียวเหรอ
เป็นไงชัดเจน
ไม่เอา
อร่อยเป็นแต่แม่
ว่า
เดี๋ยวไม่เอามันให้พี่
นี่ไข่ปูนี่ เห็นยังปูไข่นี่
หน้ายังแน่นอยู่เลย
นี่ปูไข่ตรงนี้
เด็กเลย
ก็มันๆงี้
ต้นเผ็ดนะ
เผ็ดหมดอะ
ไม่ได้ดำธรรมดาลากเมียเนี่ย
น้ำจิ้มก็เผ็ด
เมียไม่ตีเลยอ่ะไม่ตีขาเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายกล้องอย่างเดียว
เนี่ยปูต้องแน่นๆอย่างนี้
แล้วลมหน้าไม่โดนคน
นี่ดูปูนี่ดูเนื้อปูนี่
เดี๋ยวเช้าไม่แน่เดี๋ยวอาจจะไปรอ
นี่ดูเนื้อปูดิ นี่ดูเนื้อนี่
เออเสียงแน่นน่ะ
แน่นเอียดเลยอะ
ตัวเปล่า
ตัวเล็กยังแน่นอ่ะ
เออซื้อนี่ตัวเปล่า
อืมเอออ่ะดูนี่
หนักเลยเนี่ย
เออยังหนักเลยอ่ะลองจับดูดิ
เดี๋ยวแม่จะไปดูตอนเช้า
อ้วนด้วย
ก่อนก็ได้
ปูอ้วนอยู่นะ
มาเพิ่ม
ตรงนี้อะ
เป็นไงวะ
นี่
มัน
นี่ก็ตัวเมีย ไข่ไปแล้ว
อร่อยด้วย
ไม่เป็น ผู้ชมไม่เป็น ลองไม่อยากลอง
ไหนดูยก ตูดให้ดูหน่อยได้อ๋อ
ต้องหอยเม่น
อืม มะเขือมันมาเราออกได้นะ เผ็ด
เนาะ
เผ็ด
เผ็ดแล้ว
ไม่กินแกงส้มอ่ะ
แกงส้มสับปะรด
สับปะรดใส่ปลาอีเจ
กินแต่ปลาดิ
เธอเอาน้ำจิ้มใส่ไปในฝาเลย
มันไข่ตุ๋น
นี่ไงปลาหมึกตกมาเมื่อกี้
ไอ้น้องมันตกอยู่ใช่ไหม
เนี่ยตกมาเมื่อกี้ปลาหมึกอะ ลงมาอยู่ในชามแล้ว
อ่ะแล้วเกิดไปขางเรือเป็นยังไง ปูเลยไหมเรา ปูแน่นจริงนะ
อุ้ยแน่นแน่นแน่นแล้วอ้วนด้วย ไม่ใช่แน่นธรรมดา
แกะไงว่าออกมา
ไอ้นั้นบีบ
แกะไงว่าออกมาเป็น
เอาไอ้ก้าม
บีบแล้วก็หัก
ก้ามบีบ
แกะง่าย
สด
ง่ายสุด
ไม่ อันนี้เขาใส่เต้าเจี้ยว
ไหน
น้ำจิ้มอ่ะ
ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ซีฟู้ดเพียว
ไม่เหมือนในเรือ
ไม่เหมือนในเรือใช่ไหม
ใช่เนี่ยใส่เต้าเจี้ยว
มารสกัน
ในเรืออร่อยมากอ่ะ
เออเสียเรืออร่อยมาก
อันนี้สูตรแบบใส่เต้าเจี้ยว
เหมือนกันเรือหิว
ต้องในเรือไง อืม
แต่ที่นู่นก็อร่อยนะที่นู่นน้ำจิ้มก็อร่อยนะ
ก็สีเหมือน สีเหมือนน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเลย เต่าเก็บเหรอ เต่าเก็บเหรอ
กลางวัน วัน
ไหนบีบไง
น้อย
ได้นั่นดิ ได้ หักเลยหักทิ้งไปก่อนนะ
เนี่ยเหรอ
เออ เออแล้วก็หนีบข้างล่าง
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออบีบไปเลยให้มันดังกึ๊กอะไรพอ
แล้วแกะ
แล้วก็ดัดขึ้นมาดัดตรงข้างขึ้นมา
มันจะออก
ตรงข้างกับรอยแตก
ตัวมันลอย
โป๊ะ หักดิดัดดิดัดเออนั่นแหละเอาไว้
โอ้ย
นี่ไง
เออ แล้วอันนี้กั้งมันไปไหนเนี่ย
กล้ามยังแน่นเลยอ่ะ
เออ
มันอ้วนไงแล้ว ปูนอ้วน
อุ้ยน้ำเลย
เล่นที
ไอ้จุ๊บอ่ะ เงียบเลย
แล้ว
ยกเงียบไป
โอ้ย
เนี่ยดูเนื้อก็รู้ เนื้อเป็นเซนเลยอ่ะ
อ่ะ
กินได้
ได้น้ำมันน้อย
เนี่ยถ้าเป็นมะโหน่งก็ต้องแกะให้น้องเขาแล้วเนี่ย
ฮะ
กูไม่ใช่มะโหน่งกูแกะให้พวกกู
ปูไข่ปูไข่
ก่อนจะกินเนี่ยรู้เลย รอถ่ายรูปก่อน
นี่กุ้งอะไรกุ้งขาวธรรมดา
มึงไข่บวย
พอจะกิน
กุ้งขาวธรรมดา
ปูขาว
เอาไหนไป
ที่แก่บวย
อดทนไว้ คนเดียวลำพังหากหลงทางคือคนใหม่ โอ้ยดูดิ ดูไปแล้วหมา
สด สด
กินมากไม่ไหวเผ็ด
เดี๋ยวพรุ่งนี้นายแอดจะไปซื้อตรงนั้น
ตรงไหน
นี่โล400 5ตัวโลเขาบอก
ชัวร์แกะออกจากอวนเลยอ่ะ
5ตัวโล
คงจะประมาณนี้มั้ง
เราต้อง ไอ้นี่ไหมเนี่ยแอด
ฮะ
ต้องจอง
เดี๋ยวเราไปดูแต่เช้าไง
เขาลอก
เขาบอกให้ดูตัวมันก็ได้
เขาบอก10 โมงให้ไปดู
เออดูตัวก่อนก็ได้เพราะว่า
เอาแอดเอากระติกมาล่ะ
แม่ กระติกอยู่ที่รถ
ในรถไง
แต่ว่าตรงนี้ต้องหุ้มไปให้ดีเลย เพราะเดี๋ยวน้ำไปไหล
บนเรือ
เฮ้ยเขามัดไป
รู้ว่ามาแต่พวกเนี้ยพวกแง่งแง่งเงี้ยเงี้ยเนี่ยมันจะบรรทุกน้ำไหล เคยทำมาทุกอย่างแล้ว
เราอย่าเพิ่งใส่น้ำแข็ง
ก็ยังไม่ใส่อ่ะน้ำมันออก
เอามึงก็นั่งอูอาอากันมึงเอา
ไปน็อกในนู้นไปน็อกที่รถ
หน้าในนี้มีสับปะรดมีส้ม
ไม่หรอกน้ำจิ้มมัน ทำแล้วใส่ตู้เย็นไง
ปูที่หลัง
เหรอ
มันก็จะเป็นรสนี้
รอ
อืม
รสมะนาวหายไปนะแอร์
เออจะใช่
รส
ทำกลางวัน
กลิ่นมะนาวมันเรือหอมมาก
เอออันนั้นมะนาวคงน่าจะสดนะ
ว่าแล้วอันนั้นเขาทำตอนไหนวะอันนั้นไม่ทำไว้ตั้งแต่วันก่อนหรอ
อันนี้มะนาวขวดป่ะ อันนี้ไม่รู้อ่ะเออแต่อันนั้นน้ำเพิ่งทำ
เช้า
นางวิเคราะห์น้ำจิ้มเลย
พริกยังสดอยู่เลยที่เรือนู้นนะ
ทำก่อนออก
เออรสชาติมันไม่เหมือนเดิม
ถ้าทำแต่เช้าทำก่อนออก
เป็นคนทำกูออกมาด่า
นี่น้ำจิ้มค่ะ